นี่คือเลือกกันเองแล้วว่าจะใส่ชุดไหนถูกไหมเราใส่ชุดนี้หรอ มันเยอะเนาะมันแบบผ้ามันเยอะไปเนาะ
แต่มันเป็นสีสันที่สุดที่เราเลือกได้แล้ว
เข้าใจแต่ว่ามันการ pose การ movement มันจะลำบากน้องๆนะถ้าน้องจัดแจงแบบเสื้อผ้าข้างล่างไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นพันตัวเองแพันแขนพันขาตัวเองแต่ไม่เป็นไรค่ะก็คือไม่ว่าชุดจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ขอให้น้องทำได้
ค่ะ
เราได้เห็นแล้วใช่ไหมว่า background เป็นอะไรถูกป่ะเป็นสีฟ้าเหมือนน้ำวน
เหมือนกำลังปั่น
เราโดนปั่นอยู่
ค่ะ
แต่เขาอยากได้แบบ elegant สวย นะดูพลิ้วไหวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นท่า pose เนี่ยมันคงแบบนิ่งๆไม่ได้ละมันต้องขดตัวพี่ว่ามันจะได้เหมือน smooth link กับไอ้น้ำวนนี้ จะขดจะอะไรก็ได้แต่คือแบบ ซักผ้าซักชั้นซักชั้นซักชั้นมองกล้องมองกล้องมองกล้อง อะไรเงี้ย
คิดว่าหนูคงทำได้ค่ะเพราะว่าหนูจะไปบนหลวงปู่ลุ่งแห่งลุ่มแม่น้ำท่าจีนเลยค่ะขอให้หนูดำน้ำได้
มี feeling อินกับมันไม่ว่าจะทำอะไรต้องอินถ้าไม่อินไม่เชื่อในสิ่งที่เราทำนะไม่ออกมา โอเคบายโชคดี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 สู้ๆ
เชิญทีมที่2ครับทีม B
เป็นการถ่ายแบบเหมือนถ่ายกับเครื่องซักผ้าให้ตัวนางแบบเป็นเหมือนผ้าที่กำลังโดนซักอยู่นางแบบก็ต้องมีความ elegant แล้วก็มีความ happy มีความสุขที่ได้โดนปั่นอยู่ในเครื่องซักผ้าอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ไม่ต้อง panic นะ รู้ว่ามันจะต้อง panic แน่เราต้องกลบมันให้ได้
ลงไปรู้สึกจะตายไหมจะตายไหมคือก็รู้ว่ามันไม่เป็นไรแต่ในใจมันก็กลัวพี่มันเหมือนกับว่า เราไม่มีอากาศตรงเนี้ยแล้วเราต้องโฟกัสถ่ายรูปให้ได้คือกลัวจริงๆยอมรับว่ากลัวค่ะตอนแรก
ตีชาขยับตัวมาทางหัวหน่อยได้ปะ เลยฉากไปอ่ะตีชาต้องเหยียบมาซ้ายมือตัวเองซ้ายมือตัวเอง
เถิบมาเถิบมาทางขวาลูกโดนแล้ว
รู้ไหมพออยู่ข้างล่างอ่ะคนมันไม่มีอากาศหายใจมันกดดันมากแล้วหนูก็แบบว่าอยากจะไปอยู่ที่ที่เขาให้ mark ไว้ที่มันดีแต่หนูมองไม่เห็นตอนนั้นอ่ะ
ไหวเปล่าไหวเปล่าไม่ไหวเปลี่ยนนะ
แต่คุณบีเขาดูใจเย็นนะ
อยากเปลี่ยนเปล่า ได้ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนไปคนต่อไปเลย
เออ มันหนาวมากมันแบบกังวลทุกอย่างอะค่ะว่ากลัวทำมันออกมาไม่ดี
ตั้งสติไว้ลูกตั้งสติ อ่ะฮะ หันมาทางกล้อง
อ่ะได้ มือไม่สวยมือไม่สวย
ไหวเปล่าเปลี่ยนเปล่าฮะ เหน็บกินขา ผ้าพันขา
น้ำเข้าจมูกค่ะ น้ำเข้าจมูกไปเลยอะ แบบ ไม่ไหวจริงๆ
ตอนแรกคิดว่าจุกกู้น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ
ทุกคนลุ้นกันหมด ทีมไหนทีมไหนก็ลุ้นกันทุกคน
พี่ให้ลิลลี่ไปก่อน ลิลลี่ไม่ต้อง panic นะลูก พี่ไม่กดดันยังไงก็ได้ เป็นห่วงทุกคนนะคะทั้ง3คนเลยจริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าอุปสรรคในการถ่ายทำมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง โอเค โอ้ ไม่ไหวละ
ตอนลงไปหนูรู้สึกว่าอากาศหนูแบบเหมือนแบบเวลาจะถอดออกเหมือนอากาศแบบว่ามันจะพรุดออกไปหมดเลยแบบ มันเกร็งไปหมดเลยอะพี่ ไม่ไหว Campaign นี้ขอให้ชาติหน้าอย่ามีอีกเลย
ไม่ได้นะเมื่อกี้ยังไม่ได้แต่ไม่เป็นไรติชาพร้อมยัง พาลงไปตรงๆนะคะอย่าเบี่ยงอ่าฮะโอเคตรงนี้หยุดเลยฟรีซพยายามอย่าไปขวามากมาทาง อ่าฮะ ดีดตัวขึ้นมานิดนึง ดีดตัวขึ้นมาอ่าฮะ โอเค สวย
โอ้ยสวยค่ะ
คือมันลงไปมันเป็นเหมือนกับว่าฉันอยู่ที่หนึ่งที่มันมืดเราต้องอยู่ให้ได้นานยิ่งอยู่นานยิ่งทำท่าได้คือมันกดดันหลายๆอย่าง
อ่าฮะ เก่งมากเก่งมาก อ้าย ขอช่วยน้องด้วยช่วยน้องด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมายังอ่ะ
โอเคเปล่าไหวเปล่า เก่งมากลูก เหลือ4 นาทีนะค่อยๆไป ค่อยๆค่อยๆตั้งสติ ค่อยๆสวยสวยแล้ว อ่ะฮะสวย เก่งมาก
ก็สนุกดีค่ะปีหน้าคงมีลุยกองไฟถ่ายแหละค่ะ
พี่ให้ลิลลี่ต่อเลย โอเคหยุดค่ะออกเลยค่ะ โอเค หันมาทางกล้อง
อ้าวลิลลี่ไปแล้วเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว ที่ทำได้ยากที่สุดวันนี้เนี่ยคือจุกรูกับลิลลี่ เห็นได้ชัดเลย
วันนี้ลิลลี่แบบลงไปได้แป๊บเดียวมากแป๊บแล้วก็ขึ้นแป๊บแล้วก็ขึ้นแล้วก็มันใกล้ผิวน้ำมาก
เรารู้อยู่แล้วว่าเด็กมันมีความกดดันสูงแล้วก็สติอ่ะมันไม่ค่อยมาหรอก <laughs> ใครอยากจะลงไม่ทันแล้วล่ะพี่พอละจบพอละแค่นี้
40 วินะครับ
หรืออยากจะทำอีก โอเคงั้นให้อีกรอบหนึ่งโหยูแบบสุดยอดอ่ะได้ใจมากโอ้ my god วู้ สวยขึ้นไปดีดตัวดีดตัวขึ้นไปอ่ะฮะ Love you love you โอ้ย
สวย
เก่งมากลูก Love you พอละ
หมดเวลาครับ
พอละ เฮ้ยเก่งมากอยู่แบบ พี่อยากจะร้องไห้อะ พี่อยากจะร้องไห้จริงอะ เฮ้ยอยู่แบบ <laughs> จริงๆสุดยอดไม่เก่งเก่งมากคือดีมากอะ ติชาเนี่ยภายในไม่ถึง1 นาทีค่ะแต่ก็ได้ช็อตสวยๆเยอะเลยเหมือนกันก็รู้สึกว่า น้องนี่ สุดยอด
แต่จริงๆก็เกือบตายค่ะ The Face เล่นเกือบตายค่ะ